เพื่อนๆพี่น้องคลิปที่สองนี่เราได้เห็ดสามอย่างด้วยกันนะคะทุกคน อันนี้เป็นเห็ดสบัสตุมเพศนะคะทุกคนเห็ดสีดำนะคะเห็ดเตรสีดำนะคะ อันนี้เป็นเห็ดทัสคันตาเลนนะเราจะมาทำความสะอาดนะ อันนี้เป็นเห็ด ผึ้งหวานนะคะคลิปที่สองนี่มีสามอย่างด้วยกันเห็ดรวมมิตรนะคะทุกคน นะ เห็ดเตสีดำกับเห็ดมันปูนะคะ กระถาง สวัสดีค่ะพี่น้องมาเจอพี่ตาอยู่ในป่าในเขาอีกแล้วนะคะวันนี้ก็เนาะเป็นวัน เป็นวันดีสีมงคลแล้วก็มาหาเห็ดนะคะทุกคนเจ้าค่ะนะ พี่ตาจะหมานหรือไม่หมานไม่รู้นะอันนี้เป็นคลิปที่สองอยู่ในป่าเห็ดนะคะทุกคนเจ้าค่ะเนาะ เมื่อกี้คลิปไปคลิปที่ถ่ายจบไปก็ประมาณยี่สิบนาทีสิบแปดนาทีเนาะตอนที่เรา จะเข้าป่าหาเห็ดอีกรอบหนึ่งครับจะมาหรือไม่มาตามพี่ตาไปดูนะคะทุกคนยุงก็เยอะมากเลยค่ะทุกคนเจ้าค่ะเนาะ นะสวัสดีอีกรอบนะคะทุกคนยุงนะผักสุกหมดแล้วค่ะโหเหน่งๆของพี่ตานี่ค่ะ ยุงเยอะมากเลยค่ะตามพี่ตาไปดูนะคะ พี่น้องกระถางแล้วก็นอนแองแม่งนะพี่ตาเจอเห็ดแล้วค่ะทุกคนเจ้าขา ตามพี่ตามาเลยนะพี่ตาจะพาเก็บเห็ดค่ะพี่น้องเห็นไหมเอ่ยเหลืองๆอยู่ใน ตะคุ่มตะคุ่มอยู่แถวนี้ค่ะคือเห็ดหมดนะคะทุกคนเจ้าขา นี่ค่ะ อันนี้คือเห็ดค่ะทุกคนแต่มันมันมัน มันเป็นนางแอบนางซ่อนนะทุกคนนะเห็นไหมนะคะทุกคน นะเห็นเห็นพี่ตาไหมพี่ตาขอเก็บก่อนนะคะทุกคนเพราะว่ายุงก็เยอะเนาะ อันนี้เป็นคลิปที่คลิปที่สองหาเห็ดนะทุกคนว้าวมันหักจ้ะ นี่ค่ะ พี่ตาก็คงไม่ได้ตัดรากเนาะเพราะว่า ยุงเยอะเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะทุกคน ใส่ในกระถางก่อนนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเราก็ค่อยๆตีมันเอานะพี่น้องเนาะ ถ้าเราไม่ตีใครจะตีแล้วเนาะทุกคนเราต้องตีของเราเองเนาะ นี่ค่ะ แล้วตีของเราเองนะทุกคนเห็นไหมนะ นี่ค่ะทุกคนเจ้าขานี่ค่ะเห็นไหมนะ สองดอกมีแต่สวยๆค่ะ นี่ค่ะนี่ก็อีกนี่ค่ะ นี่ใช่หมดเลยค่ะทุกคนเจ้าขานี่ค่ะ นี่แมนแมนหมดเลยเจ้าค่ะ นี่ค่ะนี่ก็แมนอยู่ อันนี้ก็แมนอยู่เจ้าค่ะ เห็ดทั้งนั้นเลยเจ้าค่ะทุกคนเจ้าค่ะ เห็ดเยอะจังเลยเห็นไหมนะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะตรงนู้นก็ใช่นะคะทุกคน ตรงนี้ก็ใช่นะคะทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนแล้วพี่ตาจะเอามีดมาทำไมเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะใช่หมดเลยค่ะ ตรงนู้นก็ใช่นะคะทุกคน พี่ตาเก็บรวมๆไว้ก่อนนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะว่า อันนี้นะทุกคนก็แมนอยู่ค่ะ แมนอีหลีเนาะ อีหลีอีหลอเนาะทุกคนเจ้าค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็สองดอกเหี่ยวๆอันนี้ก็แมนค่ะมอแมนอยู่ค่ะ อันนี้ก็แมนอยู่ค่ะ ข้างในก็แมนอยู่ค่ะแต่มันเน่าค่ะ ค่ะแล้วก็ตรงนี้อีกนะคะทุกคน ตรงนี้ก็แมนอีกค่ะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราไม่ตีใครจะตีให้เราเราต้องตีเอาเองนะคะเห็ดก็ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคนเห็นไหม นะ พี่น้องเราเจออยู่แล้วค่ะดอกสวยอยู่นะ ทุกคน โอ้ไม่อยากไปไหนเลยอยากไปหาเห็ดในวันนี้นะ นี่ค่ะ โอ้ยขาใหญ่อยู่นะ โอ้ยดูสิ มันแตกแล้วค่ะทุกคนมันมันมัน เขาเรียกว่าอะไรเนาะมันออก มันมันติดต้นไม้อ่านั่นนะมันติดหญ้าเกินนะหญ้า มันดันหญ้าออกมาค่ะทุกคนสวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ยังไม่เต็มถังค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ของพี่ตาสวีเดนพาแซ่บ พี่ตามาเจอเห็ดสีดำค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่ตาจะไปเก็บให้ดูนะคะเห็ดสีดำนะคะทุกคนมีใครเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็ดสีดำอยู่ตรงไหนเจ้าขาเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี นี่ค่ะถ้าคนเคยไหนติดตามพี่ตามาอันยาวนานแสนนานก็ เคยเจอเห็ดสีดำตรงนี้นะทุกคนนะคะก็เห็นเนาะเนาะพี่ตาเก็บให้ดูอยู่ตอนนั้นนะเนาะทุกคนเนาะ นี่ค่ะเห็ดสีดำนะคะเห็ดสตุมเพชรนะคะ เห็ดเตสีดำนะคะภาษาไทยก็เนาะ เห็ดภาษาอังกฤษเขาเรียกอะไรนะ ที่เป่าปีนะเราไม่รู้จักเนาะภาษาอังกฤษนะเราภาษาไทยนี่ก็เรียกว่าเห็ดเตสีดำเนาะนี่ค่ะเห็ดเห็ดเตสีดำค่ะทุกคน นี่ค่ะเห็ดเตสีดำ นี่ค่ะพี่น้องเห็ดเตสีดำเดี๋ยวพี่ตาขอเก็บ เด็กผสมน้อยก่อนเนาะนี่ค่ะทุกคน จะ เดี๋ยวพี่ตาเอามาตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคนเจ้าขาเนาะ มันสวยมากเลยค่ะ พี่น้องค่ะเราเก็บเห็ดเตสีดำเห็ดเห็นนะ นี่เห็ดเตสีดำทุกคน นะคะ นี่เลยค่ะ ค่อยๆหาไปนะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็ใช่นะคะทุกคน พี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมคะพี่น้อง เอฟ ซี ของพี่ตานี่ค่ะ นี่ค่ะ จะออกดำๆแบบนี้แหละ นี่ค่ะ นี่ค่ะเออเห็นไหมนะพี่น้องขอโทษที นี่ค่ะทุกคน เห็ดเตสีดำนะคะโอ้ยุง ยุงมาแล้วจ้า เมื่อกี้สงสัยทำคลิปผิด มันเห็นคลิปเป็นคลิปสั้นนะทุกคนเนาะ เอาช่องเล็กๆนะทุกคนสงสัยทำผิดไปเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่ค่ะเห็ดคันตาเล่นเจออีกแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งหวานเอาเห็ด เห็ดมันปูค่ะทุกคน นี่พี่ตาต้องตีก่อนนะ ตีก่อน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  นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ พี่ตาเขาแหกก่อนนะแหกออกมาแหกออกมาให้เราเราแหกเอาเองไม่มีใครแหกให้เรา เราก็กลับมาแหกเอาเองเจ้าค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยสวยงามค่ะทุกคน โอ้ยชอบมากเลยแบบนี้ ไม่ต้องกินข้าวกินน้ำเราเก็บเห็ด นี่ค่ะสวยไหมคะทุกคน นี่ค่ะ ถ้าเก็บออกมาเยอะก็มันจะหักมันจะแตกนะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยยุงก็เยอะพี่น้องยุงเยอะจริงๆนี่ค่ะ นี่ค่ะใหญ่มากเลย เห็นไหมคะก็ดอกใหญ่อยู่เนอะพี่น้อง เห็ดเตสีดำเจ้าค่ะนี่ค่ะ แต่มันไม่ออกเป็นผื่นนะแต่มันออกทีละดอกสองดอกค่ะ นี่ค่ะ แต่ก็ค่อยๆดูนะพี่น้องมันจะเหมือนต้นใบไม้นะเห็นไหมนะถ้าเราไม่ ถ้าถ้าพี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี นะ เคยเคยเห็นพี่ตาเก็บสีดำเนาะ เคยเคยเก็บไปลงไปคลิปหนึ่งแล้วค่ะตอนนั้นนะคะ ค่อยๆส่องนะพี่น้อง พี่น้องพี่ตาจะเห็ดทัดสีเหลืองนะคะ แต่ว่าจะเก็บก่อนนะคะ วันนี้เก็บเห็ดรวมมิตรนะคะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ แต่มันออกไม่เยอะหรอกทุกคน มันมีแค่ดอกสองดอกเลยเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะนี่ค่ะทุกคน มัน โอ้ เสียงเครื่องบินเยอะมากเลยทุกคนเจ้าค่ะ ทุกคนเปลี่ยนโหมดไปเก็บเห็ดสีดำนะ เป็นโหมดสีเห็ดสีดำเห็ดเก็บเห็ดผสมนะคะวันนี้เจ้าค่ะ นี่ค่ะ ไปถึงแล้วต้องเป็นลวกเลยนะมันอมน้ำนะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่อยู่เนอะสู นี่ค่ะ ยุงก็เยอะ นี่ค่ะทุกคน ว้าวมีอยู่ได้เห็ดสีดำ แต่มันอมน้ำ กระถางเราอีกอันหนึ่งมัน ไม่ได้เอามานะคะ แต่อันนี้ก็ เป็นใส่เห็ดสีดำนะเจออะไรก็เอาหมดนะคะทุกคน นี่ค่ะ ไหนๆก็มาแล้วเจอก็เอาหมดเลย ค่ะ พี่น้องเจอแต่เห็ดสีดำทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ เห็ดอนาทัศน์นะ ถ้าคันตะเล่นนะ มีทีละหย่อมสองหย่อมพี่น้อง มันไม่ออกเป็นแปลงค่ะ นี่ค่ะ กล้องพี่ตาเป็นอะไรไม่รู้ทุกคน ถ่ายทำไมได้จอน้อยก็ไม่รู้ ป่าสวยนะคะ แต่ว่าเห็ดไม่ค่อยมี มีแต่เห็ดสีดำนะป่านี้นะคะ เป็นเห็ดทัดสีดำนะคะ เห็ดทัดคันตะแล่นนะคะทุกคนเจ้าขานี่ค่ะ นี่ค่ะขายาวๆใหญ่ๆแบบนี้เนาะ ทุกคนจะพามาเก็บเห็ดทัดนะคะ ทัดคันตะแล่นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เนาะ คลิป อันนี้ก็อยู่คลิปที่สองอยู่นั่นแหละก็จะเป็นเห็ดลมนะคะ รวมมิตรนะคะ สามแบบอยู่ในเดียวกันนะคะ ในคลิปเดียวกันนะคะ ทุกคน เนาะ มันไม่เยอะหรอกพี่น้อง เก็บที่เล็กผสมน้อยเอานี่แหละทุกคน คนมันชอบอ่ะเนาะทำยังไงได้เนาะตรงนู้นก็มีอีหย่อมหนึ่งนะทุกคน เห็ดทัดคันตะแล่นนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเจ้าค่ะ แล้วก็เก็บเล็กผสมน้อยไปนะพี่น้องเนาะ ไม่น่าจะได้จะได้เยอะไม่ได้ทุกคนเจ้าค่ะขอเก็บก่อนนะคะ หลอกขนาดนี้กำลังอร่อย แต่มันหลอกเล็กเกิน นี่ค่ะพี่น้องอุ้ยเจอนี่อีกหย่อมหนึ่ง นี่ค่ะ รักตัวเองมากเลยพี่น้อง เนี่ยตรงนี้ค่ะให้หย่อมหนึ่ง ค่ะ ค่ะ นี่แหละเขาเรียกว่าเห็ดทาร์ตคันตาแลน ทาร์ตคันตาแลน ขาสวยอยู่นะ นี่ค่ะทุกคน ขายาวมากเลยเห็นไหม ขายาวมันขาพี่ตาเลยเห็นไหมนะ เดี๋ยว นี่ค่ะ พี่น้องพี่ตาเจออีหย่อมหนึ่งนะคะทุกคน แต่มันออกไม่เยอะนะทุกคนเนาะ มันออกไม่เป็นผื่นเป็นพืชนะถ้าเป็นผื่นเป็นพืชดำไปหมดอ่ะน่าน่าเก็บมากเลยค่ะทุกคนเจ้าขา แต่ขามันได้ใจมากเลยเห็นไหมนะ เดี๋ยวเราต้องไปแล้วก็เก็บทำเลยนะ ต้องทำความสะอาดทันทีเลยทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเก็บไว้นานๆนะมันจะมันเน่าไวมากเลยเห็ดอันนี้ทุกคนเจ้าขา นี่ค่ะ นี่ค่ะโอ้ยยุง จมูกก็ไม่เว้นนะยุงเนาะเห็นไหม ไม่เห็นไม่ค่อยชัดนะพี่น้องเนาะ ป่าแบบนี้ป่าต้นมอสเยอะแบบนี้มันมัน มันมีแค่เห็ดคันตะเล่นทัดคันตะเล่นนะทุกคน เห็ดอื่นมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ นี่มันแห้งโคโลอยู่ตรงนี้นะพี่น้องเจ้าขา ถ้ามันแห้งอาจจะสวยกว่า บางทีมันจะเน่า มันมันออกไม่เป็นผื่นเป็นก้อน นี่ค่ะแต่ขามันใหญ่นะแต่ว่า ทำอาหารกินได้ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ พี่น้องเจอป่าเห็ดดำ เยอะที่สุดของพี่ตาในวันนี้ นี่ค่ะ ขอเก็บก่อนนะคะ ถอนเอาเลยพี่น้องเจ้าค่ะ นี่ค่ะ มันแห้งแล้วนะเนาะ เห็ดทัดคันตะแล่นนะคะ แล้วขามันโอบมากเลยพี่น้องเห็นไหมนะ กล้องเวลาถ่ายใกล้ทำไมไม่ค่อยชัดนะไม่รู้เนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ตาตีก่อนนะคะทุกคนตีให้มันใหญ่ๆก่อนนะ ตีให้มันกว้าง นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวไปถึงแล้วก็เราก็ไปทำความสะอาดเลยนะเพราะว่า ถ้าทิ้งไว้นานมันจะเน่าง่ายมากเลยเห็ดอันนี้นะ เน่าเป็นน้ำเลยออกมาเลยค่ะทุกคน กลิ่นมันเหม็นเต็มบ้านเลยแหละ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีหน่อยค่ะทุกคน โอ้ยตาย ขาแฟน นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน แต่มันไม่ออกเป็นผื่นถ้าออกเป็นผื่นเราต้องคลานเก็บเอานะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็สวยงามตามท้องเรื่องเลยเนี่ย นี่ค่ะสามใบเถานะปลากระป๋องปุ้ยปุ้ยหรือเปล่า ไม่ใช่เนาะนี่ค่ะ ดอกใหญ่ไหมคะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะเห็ดดำ ใหญ่ที่สุดในสามโลก โลกไหนมั่งก็ไม่รู้ ต้องผ่านะนะทุกคน ต้องผ่าขาผ่าขามันออกนะ ถ้าไม่ผ่ามันจะมีตัวหนอนอยู่ข้างในนะคะ ตัวบ้วงตัวอะไรนี่ค่ะนี่ค่ะ เก็บเล็กผสมน้อยไป นี่ค่ะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะกระถางนี้เห็ดรวมมิตรนะคะคลิปที่สองเป็นเห็ด เห็ดรวมมิตรค่ะทุกคน นี่ค่ะได้เยอะอยู่เนื้อสู สามเห็ดนะเห็ด คลิปที่สองนี่เป็นสาม พี่น้องสามสี่ดอกปิดท้ายก่อนเราจะกลับบ้านนะคะ นี่ค่ะทุกคน ดอกใหญ่มากสวยอยู่นะ แต่ว่า นี่ค่ะขามันใหญ่ไหมล่ะทุกคน นี่ค่ะ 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 ดอกเล็กเฮ้ยยุง ยุงเยอะเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่พี่ นี่ค่ะมันเหี่ยวแล้วนะ แต่สามีบอกเอาไปเลย จะไปทำซุปเห็ด ทำซุปเห็ดอร่อยนะเนี่ยค่ะ มันเก๋แล้วค่ะทุกคน ดอกใหญ่จริงๆเห็นไหมล่ะ ไม่ได้ถ่ายดงถ่ายรูปอะไรหรอก นี่นอนแองแม่อยู่ในกระถางนี่ค่ะเห็ดดำตั้งนาน สวัสดีนะคะทุกคน เอฟ ซี ทั้งหลายทั้งสองกระแตงค่ะ ทั้งสองกระแปงในวันนี้เรา คลิปที่สองนี้นะคะทุกคนเป็นเห็ดเห็ดรวมมิตรนะครับมีสามแบบด้วยกันนะในในกระถางนะ เดี๋ยวพี่ พี่ตาจะเอาให้ดูนะคะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้เราได้เห็ดสามอย่างนะคะทุกคน นี่ค่ะเออเราเห็ดเราเห็ดสามอย่างนะคะทุกคน เห็ดทาร์ตกับเห็ดอันนี้นะคะทุกคนวันนี้นะเราได้เห็ดสามอย่างนะคะทุกคน คลิปนี้ก็พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเราก็ได้เห็ดสามเห็ดสามอย่างนี่นะคะนี่ค่ะ พี่ตาก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของพี่ตานะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ นี่ค่ะ